หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกมีคุณภาพปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า สามแสน คน เติมง่าย เติมไว สะดวกปลอดภัย พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลด KHAZIX นำไปใช้เป็นส่วนลดเพิ่มได้อีกนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่ Code KHAZIX เพื่อนำไปเป็นส่วนลดต่อแบบจุกๆ แล้วทางสปอนเซอร์เขาก็ได้จ้างผมต่อนะทุกคน โอเคครับผมกาสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม LOL WildRift กันอีกเช่นเคยนะ แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นตัวของ Aatrox Jungle ให้เพื่อนได้รับชมกันนะ เนื่องจากว่ามีคนขอมานะ ขอมานานมากๆแล้วนะครับผม แต่เพิ่งจะหาวันลงได้นะ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ก็ตัวของ Aatrox ป่าเนี่ยผมจะจัด tier ไว้ว่าตัวของมันเนี่ยเป็นตัวละครที่ฟาร์มค่อนข้างช้านะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นให้เพื่อนๆดูกันนะว่าตัวของ Aatrox เนี่ยมันโหดขนาดไหนนะในตำแหน่งของ jungle ก็ช่วงต้นเกมก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็พยายามฟาร์มฟาร์มไปก่อนนะ คือจะเห็นได้ว่า skill ของ Aatrox ในตอนนี้วิเราทารอนมาทำอะไรก่อน อ่าถ้าเป็น patch ก่อนๆนะตัวของ Aatrox เนี่ยมันฟาร์มได้ไวกว่านี้นะพอมันฟาร์มช้าเกินไปครับผมขอไม่ไปไล่แล้วกันนะ ตัวของทารอนเนี่ย ก็เดี๋ยวเราเอาคืนทีเดียวเลยแล้วกันนะขอแค่เพื่อนเราอย่าไปโดนกันก็พอนะ แต่เหมือนเพื่อนเราจะโดนไปที่เรียบร้อยแล้ววะอ่ามันฟาร์มช้าเกินนะเห็นไหมตัวของ Aatrox มันโดน nerf มานะ เลยเอามาเล่นในตำแหน่ง jungle เนี่ยไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะครับโอเค ตอนนี้เราก็เลเวลห้าแล้ว ฟาร์มครบหนึ่งหลุมแล้วนะ แล้วตัวของอ่ะอุ๊ย โอ้โห โดนดัก โดนดัก โดนดักแบบนี้ ใส่ครับ ใส่ครับ กด ulti กลางปีกแล้วพี่ กล้าหือกับผมเหมอมันนี่ เมื่อกี้มาทำอะไรผมตรงบับบู แต่ว่าผมไม่มีเรื่องเล่นแล้วว่าต้องถอย อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุกได้ จุก จุกได้ จุกได้ เออ มาดี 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 มาดีมาดี หิวไหมหิวไหมเรียบร้อย แล้วมีให้เอาหรือเปล่า โอเค แล้วมีด้วยครับ เอาเลยนะ แต่ว่าเราไม่มีตัวของ smite ครับแต่ว่าพอกด ulti นะเนี่ยมันก็เหมือนจะฟาร์มไวขึ้นมานิดนึงนะ คือตัวของ Aatrox เนี่ยถ้าผ่านช่วงต้นเกมไปได้มันก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เก่งนะครับผม แต่ว่า meta เนี่ยมันเป็น meta เกมไวไง ก็เลยอยากจะเอาตัวที่มันฟาร์มไวๆอ่ะอยู่ tier บนๆน่าจะโอเคกว่า แล้วก็อยากแนะนำเพื่อนๆให้เล่นตัวพวกนั้นน่าจะดีกว่าเนาะ ก็ตอนนี้ประมาณ เจ็ดแปด วินะครับผมตัวของ object แรกก็จะเกิดแล้ว เดี๋ยวผมมา อุ๊ย โอ้โห เราเจอตัวของชัยวาน่าพอดีเลย ผมตั้งใจว่าจะเปิดตัวของ Rift นะครับผม มา ฟันไป ฟันไป เดี๋ยวดูนะว่าตัวมันฟาร์มช้าขนาดไหนนะ คือมันมันตีช้ามากอ่ะเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดเอาไปเล่นใน rank หรือแบบว่า rank สูงๆเนี่ยผมคิดว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะน่าจะเดินมาโซนกันแล้วนะ ต้องมีเพื่อนมาอยู่ด้วยครับโอเค แต่ว่าเพื่อนเราเล่นได้อยู่แล้วตรงเลนกลางเนี่ยมันฟาร์มช้าจริงๆนะเนี่ยคือผมไม่ตัดในส่วนที่ฟาร์มให้ดูเลยนะ คือแบบ เรามันฟาร์มช้าไม่รู้จะพูดยังไงแต่คือมันมันฟาร์มช้าโอ้โหแล้วเพื่อนเราโดนละโอเค ก็ไล่ไปเลยแล้วกันโอ้โหตัวของชัยวาน่ามานี่นี่แปะไปโดนตัวของจินด้วยเรียบร้อยแบบนี้แตกคู่หรือเปล่าเรียบร้อยครับแตกคู่ก็เดี๋ยวปล่อยรีบทำได้เลนบนเลยแล้วกันนะก็เพื่อนมาช่วยเราแน่ผมเอาป้อมนี้กันเถอะเอา first turret แล้วเดี๋ยวเราถ้าเอาไปเอามังกรทันก็ไปเอามังกรนะครับโอเคก็ค่อยๆตีไปโอ้โหแล้วฟันฟันลมฟันวืดไปหมดต้องต้องกว่าจะปล่อยรีบได้เนี่ยคือต้องทำให้เลือดป้อมเนี่ยมันเหลือต่ำกว่าประมาณพันเก้าพันแปดนะครับมันจะทำให้ตัวของรีบประชนแตกเลยนะ ถ้าเกิดปล่อยแล้วมันชนไม่แตกนะมันเสียเวลาในการตีค่อนข้างนานครับ ก็เนี่ยครับผม เรียบร้อยครับ First Turret ได้แล้วครับผมแล้วเดี๋ยวต่อไปเราไปดูมังกรอุ้ยมันเขาเปิดแล้ววะโอเค เสียมังกรไปแล้วครับเดี๋ยวดูซิว่าเราสามารถไล่ฆ่าได้หรือเปล่านะโอเคแล้วเขาเอาปูมาเปิด map เราพอดีวิ่งไล่แต่ว่าไม่เป็นไรครับมี buff ฟ้าอยู่ เดี๋ยวเราหาเรื่องเลยครับผมเวทคืนเวทคืนเอามังกรไปเราขอ buff ฟ้าแล้วกันนะโอเค เรียบร้อยได้ buff ฟ้ามาด้วยครับแล้วไงใช่ไหมน่าจะเอาหรือไง ฝั่งตรงข้ามยังไม่มาใช่ไหมโอเคยังไม่มาช่วยป่ายังไม่มาช่วยป่าอุ้ยแต่บอกกันนะเขามาแล้วอ่ะโอเคเราล็อกไปแล้วด้วยครับ เรานี่มันจอมหาเรื่องอะถ้าบวกกันขึ้นมาเนี่ยทุ่งต้นเกมเขาอาจจะไม่มีตัดเลือดครับผมก็อาจจะทำให้เราเนี่ยสามารถไหลได้นะ ก็ฟันไปแต่ว่าถอยดีกว่าไหมน่าจะน่าน่าจะต้องถอยนะครับผมเพราะว่าเหมือนเพื่อนเราจะไม่เล่นด้วยนะเดี๋ยวพาเพื่อนตายครับ อ่าเหมือนเลนล่างจะบวกกันหรือเปล่า เดี๋ยวเรารอซ้อนเลยครับเราเหมือนจะเล่นกันจริง แล้วเหมือนจะเล่นกันจริงโอเค เรารอล้อมอ้อมหลังได้ครับอ่ะมายังไง พร้อมยังอ่ะเล่นยังอ่ะมาดิมา มาใส่ไปหมดยังใส่ไปหมดยังมานี่ใส่ไปหมดหรือยังล่ะเรียบร้อยครับผมโอ้โหแต่โดน stun นะมาดิมาตัวของมอร์กาน่ากกกกลัวทินนาเฮียมาดิใจหรอกนะอืมมาดิมา มาดิมาสับยับครับผมไม่ไงผมกลางปีกอยู่ ผมไม่กลัวอะไรทั้งนั้นครับโอ้โหแล้วเลือดเหลือกระจึงนึงอือหือแต่เขาแฟดมาตีผมถ้ารอ passive แล้วหันไปตีทีเนี่ยอาจจะเด้งเลือดได้อยู่แต่ว่าเขาเลือกที่จะแฟดมาตีผมเลยครับแต่ว่าลูลู double kill ครับอะไรครับเนี่ยโอเคช็อตนี้ก็ถือว่าสวยอยู่นะผมแต่โหผมกลางปีกแล้วผมเดือดจัดเลยอะ มาแล้วเหมือนเลนกลางจะนัวกันหรือเปล่าครับเดี๋ยวเรารอกลางปีกเลยครับผมรอสยายปีกของเราออกมาโอ้โหโดนวอร์ดคุมกำเนิดซะแล้วฝั่งตรงข้ามก็เห็นเราอยู่ด้านข้างแล้วตัวของแอสไม่น่ารอดครับแบบนี้สับอุ้ยสับวืดแต่ว่าตี auto attack ลัดเพื่อนไปครับผมโอ้โหน่าเกลียดจัดเลยนะช็อตนี้ โอเคเมื่อกี้เหมือนตรงกลางจะมีการบวกกันนะครับแล้วตัวของทารอนนะจะตายครับอ่า warp กลับบ้านไหมอ่าเรา warp ด้วยโอเคเดี๋ยวเรารอเตรียมพร้อมครับ standby หนึ่งสองสามลุยมานี่จะไปไหนต้นเกมทำอะไรเราไว้เรียบร้อยโดนจิ้มตัวแตกไปบัดดีชัยวาน่าวิแต่โดนล็อกซะก่อนใครคุมกำเนิดผมมานี่ผมยังกางปีกอยู่ผมยังสยายปีกอยู่ยังห้าวได้ยังห้าวได้มาดิมาเพื่อนตามโอ้แต่ว่าโอเคได้ได้อยู่ได้อยู่เรียบร้อยตัวมอร์กาน่ามานี่จังหวะนี้ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นล็อกไปยังวะโอเคน่าจะล็อกไปแล้วล่ะไม่งั้นคงล็อกเราไปแล้วโอเค ได้ครับสับยับสับยับจังหวะนี้โอ้โหแต่ฝั่งตรงข้ามทำอะไรไม่รู้จังหวะนี้ยังไงครับโอ้โหตัวของชัยวนะไม่รู้จะหนีไปไหนป้อมไม่ปลอดภัยอีกแล้วครับจังหวะนี้คือแบบตัวของเรานี่มันถึกมากนะคือแบบมันถึกจากการที่มันเด้งเลือดนะพอเวลากด ulti แล้วมันก็จะดูดเลือดแรงเข้าไปอีกครับโอเคตัวทารอนเหมือนจะเข้าเอาเราเข้าจริงแล้วเราถอยออกมาอ่ะโดนล็อกแต่ว่าได้อยู่ครับสบายครับชิวๆครับมังกรจะเกิดนะเดี๋ยวไปเอามังกรกัน แต่ตัวของซิลเวอร์ไม่ยอมมาเอามังกรกับเราครับโอเคแต่ว่าเราน่าจะได้อยู่กับตัวของดาเรสก็ล่อทางด้านเลนกลางไปนะฝั่งตรงข้ามน่าจะไม่มีใครมาครับโอเคเขาไปหาตัวของดาเรสกันหมดครับแบบนี้เราได้มังกรเนี่ยเป็นการตัดโซฝั่งตรงข้ามนะหายห่วงไปได้หนึ่งกลุ่มครับกลับบ้านไปออกตัวของไทฟอสต่อเลยโอเคเดี๋ยวหาดักคนกันครับตัวของบอลลอนจะเกิดนะเผื่อดักใครได้นะวิแล้วตัวของมอร์กาน่ามาโอเค support ก็ได้นะ support ก็ได้นะ support ก็ได้นะวิอือหือตัวทองครับรอตัวของสเปลได้เรียบร้อยแบบนี้ต้องออกมาจากนอกระยะ ulti แต่ตัวของลูลูเก็บ kill ไปอีกแล้วครับก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วตอนนี้คือฝั่งตรงข้ามอยู่ทางด้านเลนล่างกันค่อนข้างเยอะครับอยากเปิดตัวของบารอนนาชอนะเมื่อกี้ผมเปิดตัวของบารอนไม่ได้นะเพราะไม่มีใครช่วยผมเลยครับก็เลยต้องกลับมารีนะแล้วเพื่อนเราบวกกันอีกแล้วครับอ่าคือจริงๆเนี่ยมันเอาบารอนได้นะเกมจะได้จบไวๆด้วยครับแต่ว่าเพื่อนเราเลือกที่จะบวกกันแบบว่าไม่สนอะไรเลยนะครับผมนี่ไงฟันไปครับผมโอ้โหแล้วเพื่อนเราตายโอเคแต่ว่าเราออกได้ครับฉลุยครับฉลุยครับผมไม่ต้องกลัวนะโอเคถ้าเปิดบารอนเนี่ยคือจบไปแล้วครับโอเคไปดีไปละมาดีมาห้าวเหรอห้าวเป้งเหรอห้าวเป้งเหรออุ๊ยเราโดน ulti แต่ว่ายังได้อยู่ครับตัวของดาเรสดึงมาดึงมาไม่มีดึงสังงั้นฮะอ่าโอเคคือตอนนี้เกมเราได้เปรียบมากนะครับผมคือคือแบบว่าอืมมันน่าเปิดบารอนจัดอะแต่ว่าเพื่อนเราไม่ช่วยกันเนี่ยเซ็งเลยว่ะและในที่สุดครับผมก็เรียกรวมพลทุกคนมาได้ในของสำหรับบารอนตัวนี้นะคือตัวของ Aatrox มันฟาร์มช้ามากเลยนะเนี่ยดูดิขนาดมีคนมาช่วยตีนะยังตีแบบช้ามากอะจริงๆตัวของ Object เนี่ยมันตายไวมากนะครับผมใน patch เนี้ยแต่ว่าดูดิเพื่อนๆก็ดูเอาละกันทำไมผมถึงบอกว่าตัวของ Aatrox Jungle มันไม่โหดนะโอเคอย่าโดนแย่งก็พอนะไอ้เคยเอ้ยเกือบโดนแล้วดีนะตัวของวิกเตอร์ลาดบารอนได้ครับผมเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วแบบนี้เกือบแล้วเหมือนกันมอร์กาน่า เกือบแล้วโอเคสวยครับอ่ามังกรต่อเลยได้เนี่ยมังกรดินเกิดครับเดี๋ยวเราวุบลงไปได้นะแต่ว่าตัวของชัยวาน่าโอเคเพื่อนเราเก็บได้ซะงั้นงั้นเดี๋ยวเราจบเลยไหมไปไปจบกันเลยไหมอ้าวเรียบร้อยฝั่งตรงข้ามกดยอมครับไม่ต้องจบไม่ต้องเอามังกรไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะฝั่งตรงข้ามกดยอมเป็นที่เรียบร้อยครับแบบนี้โอเค จี จี ดับเบิลยู พี นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตาที่ได้แสดงนะครับผมให้เห็นถึงตัวของ Aatrox นะว่ามันฟาร์มช้าขนาดไหนใน patch นี้โอเคตอนนี้ก็ได้ S นะครับผม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะอีก สองเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ร้อยอยู่แล้วเชียวโอเคก็ เอ็ม วี พี ไปครับผมตอนนี้สกอร์นะครับผมฆ่าไปสิบครับตายไปตัวเดียวนะ assist ไปเก้านะครับผมก็กดไลค์ทุกคนแล้วกันนะอย่างน้อยก็ยังมาเอาตัวของบารอนนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับตัวของ Aatrox Jungle นะครับผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าตัวของมันเป็นหนึ่งตัวละครที่เก่งนะครับผมแต่มันจะเก่งกว่านี้นะถ้าเอาไปยืนในตำแหน่งของ top lane นะครับผมคือ meta เนี่ยมันฟาร์มค่อนข้างช้าจริงๆนะถ้าเทียบกับตัวป่าตัวอื่นนะผมก็เลยแบบ เถ้าผ่านช่วงต้นเกมไปได้มันก็เก่งแหละ แต่ว่าคือต้นเกมอ่ะมันฟาร์มช้าเกินไปครับผมเลยคิดว่ามันไม่ค่อยเหมาะที่ไปอยู่ tier สูงๆนะก็มาลองเล่นให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับผมแต่ถ้าเกิดผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยละกันเนาะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลยโอเคครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปของผมจนจบครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย